สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพชนแดนค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูกันว่าที่วิทยาลัยการอาชีพชนแดนของเรา มีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามมาดูกันค่ะ ที่วิทยาลัยการอาชีพชนแดนของเรา เปิดสอนอยู่ สอง ระดับชั้นด้วยกันค่ะ ก็คือระดับชั้น ปวช และ ปวส มี ห้า แผนกวิชาให้เลือก ก็คือแผนกวิชาช่างยนต์ แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง แผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์ แผนกการบัญชี และแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าหนุ่มๆอุตสาหกรรมเขาเรียนอะไรกันบ้าง ไปเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตึกช่างอุตสาหกรรมค่ะ ช่างอุตสาหกรรมของวิทยาลัยเราเนี่ยเปิดอยู่ สาม แผนกวิชาด้วยกัน ก็คือแผนกวิชาช่างยนต์ แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง และแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาเรียนอะไรกันบ้าง ตามมาเร็ว ตามมาเร็ว
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
อ้าว ตามมาสิคะ
รู้
ตอนนี้เราก็อยู่ที่แผนกช่างยนต์นะคะ แผนกช่างยนต์ที่วิทยาลัยการอาชีพชนแดนของเราเนี่ย ก็จะเรียนเกี่ยวกับเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์แก๊สโซลีน และก็ระบบส่งกำลังช่วงล่างค่ะ นอกจากนี้นะคะ จบจากช่างยนต์ที่วิทยาลัยการอาชีพชนแดนไปแล้วเนี่ย ก็สามารถทำอาชีพได้มากมายเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การเปิดธุรกิจส่วนตัว แล้วก็เปิดศูนย์บริการรถยนต์เป็นต้นค่ะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะพาไปดูที่ช่างไฟกันนะคะ ว่าเขาเรียนอะไรกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ นี่ก็คือแผนกวิชาช่างไฟนั่นเองค่ะ ช่างไฟที่วิทยาลัยการอาชีพชนแดนของเรานะคะ ก็จะสอนเกี่ยวกับการติดตั้งไฟฟ้าทั้งในและนอกอาคาร เครื่องทำความเย็นและเครื่องปรับอากาศ การควบคุมเราเตอร์ไฟฟ้า เป็นต้นค่ะ เรียนจบไปแล้วทุกคนสามารถทำอาชีพได้เยอะแยะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจส่วนตัว พนักงานรัฐวิสาหกิจ ข้าราชการ และอีกมากมายเลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปที่แผนกอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นแผนกสุดท้ายของช่างอุตสาหกรรมกันค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองค่ะ แผนกช่างอิเล็กที่วิทยาลัยการอาชีพชนแดนของเรานะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และวงจรอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นค่ะ เครื่องเสียง ระบบเสียง และอีกมากมายเลยค่ะ จบไปแล้วเนี่ยสามารถทำงานเกี่ยวกับงานซ่อมบำรุง ควบคุมเครื่องจักรโรงงานอุตสาหกรรม และก็ยังสร้างหุ่นยนต์ได้อีกด้วยนะคะ นอกจากที่พูดมาทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ยังมีอาชีพอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่สามารถทำได้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะวาไปที่ตึกพาณิชยกรรมกันค่ะ ไปดูกันว่าสาวๆพาณิชย์เนี่ยเขาเรียนอะไรกัน ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตึกพาณิชยกรรมค่ะ ตึกนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สอง แผนกวิชาด้วยกันค่ะ ก็คือแผนกวิชาการบัญชี และแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าแผนกวิชาการบัญชีกับแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศเขาเรียนอะไรกันบ้าง มาเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แผนกบัญชีค่ะ ซึ่งแผนกนี้นะคะ เขาก็จะเรียนเกี่ยวกับการบันทึกบัญชี การคำนวณภาษี คำนวณรายรับรายจ่าย คิดกำไรขาดทุน และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ เรียนบัญชีเนี่ยสามารถทำงานเกี่ยวกับเสมียน พนักงานธนาคาร พนักงานการเงิน และยังสามารถทำงานในองค์กรและบริษัทได้อีกด้วยนะคะ ต่อไปเราไปดูที่แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเขาเรียนอะไรกันบ้าง ไปกัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ แผนกวิชานี้นะคะก็จะเรียนเกี่ยวกับการเขียนภาษา C การเขียนภาษา Java การสร้างเว็บไซต์ การสร้างแอปพลิเคชัน การตัดต่อวิดีโอ สร้างแอนิเมชัน และก็ยังได้เรียนเกี่ยวกับการประกอบคอมพิวเตอร์อีกด้วยนะคะ เรียนจบแผนกเทคโนไปแล้วเนี่ย สามารถไปทำงานฟรีแลนซ์ข้าราชการ นักพัฒนาระบบ และอีกมากมายเลยค่ะ ถ้าอยากเขียนโปรแกรมเป็น เขียนเว็บเป็น ให้มาเรียนเทคโนนะคะ ที่วิทยาลัยการอาชีพชนแดนของเราเนี่ยยังมีระบบฝึกงานทั้งระดับชั้นปวช และก็ระดับชั้นปวสเลยนะคะ ที่ต้องมีระบบฝึกงานเนี่ยก็เพื่อให้นักเรียนนักศึกษา ได้ทดลองทำงานในสถานที่จริง ได้ใช้อุปกรณ์จริง ๆ และก็ยังได้ประสบการณ์ในการทำงานจริง ๆ อีกด้วยค่ะ นอกจากเรื่องเรียนแล้วนะคะ ที่วิทยาลัยการอาชีพชนแดนของเราเนี่ยก็ยังมีการจัดกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้สร้างสัมพันธไมตรี และก็ได้ผ่อนคลายอีกด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การแข่งขันกีฬาสี การแข่งขันวงดนตรีโฟกซอง และการแข่งขันร้องเพลงเป็นต้นค่ะ แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ที่วิทยาลัยการอาชีพชนแดนของเราเนี่ยก็ยังมีการจัดการแข่งขันทักษะวิชาการค่ะ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้แสดงศักยภาพของตนเองนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น การกล่าวสุนทรพจน์ การวาดรูป การเล่านิทาน และการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์นั่นเองค่ะ การเรียนดี กิจกรรมดี บรรยากาศและสิ่งแวดล้อมก็ต้องดีด้วยใช่ไหมคะ ที่วิทยาลัยการอาชีพชนแดนของเราเนี่ยมีบรรยากาศที่ร่มรื่น และก็ยังมีศาลาตามมุมต่างๆ ไว้ให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้นั่งพัก และก็ยังมีมุมสวยๆไว้ให้ถ่ายรูปอีกด้วยนะ เอ๊ะตากล้องพร้อมยังคะ ถ่ายรูปกันหนึ่ง สอง สาม เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับวันนี้ มีแผนกที่อยู่ในใจแล้วหรือยัง ถ้ามีแล้วรีบมาสมัครกันนะ ที่วิทยาลัยการอาชีพชนแดนของเรา มีอะไรมากกว่าที่ทุกคนเห็นแน่นอนค่ะ สามารถติดต่อวิทยาลัยการอาชีพชนแดนได้ที่ช่องทางนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอไปก่อนนะ บ๊ายบาย